สวัสดีทุกคนนะคะโบ๊ทดีใจจังเลย ได้ออกมายืนหลังบ้าน คงยืนแป๊บเดียวอะ่ะ เพราะว่าอากาศยังเย็นๆอยู่นะคะ วันนี้นะคะโบ๊ทไม่อยากตะโกนก็เลยเอาไมโครโฟนกับโทรศัพท์มือถือมาอัดเสียงไปด้วยนะ ก็ให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ มีทั้งนม มีทั้งดูบ้าน <laughs> ให้ดูทำไม ตอนแรกเนี่ยจะคุยเรื่องนม แล้วเปลี่ยนใจเออเดี๋ยวจะพาดูหลังบ้านแล้วกันว่ามีบ้านนกหลายหลังก็เปลี่ยนใจอีกแล้วนะคะ <laughs> คุยเรื่องนมแล้วกันนะ เรื่องนมไม่ใช่นมนมของพวกเรานะ <laughs> ใครจะไปทำนมโป๊ search ดูว่ามีใครเขาเขียนเรื่องนมบ้างไหมนมที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยเจอแต่รีวิวการทำนมที่อเมริกา <laughs> โอ๊ตไม่ทำหรอกนะนมเนี่ยอยากจะทำให้ให้เล็กมากกว่าแต่ก็ไม่ทำเพราะว่าไม่อยากเจ็บตัวนะคะ ไม่ว่าจะทำให้เล็กหรือใหญ่ก็ต้องผ่านมีดหมอ ก็ต้องมีการเจ็บการเสียเลือดทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ทำเสียดายเงินด้วยแหละ อีกอย่างหนึ่งเงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองเพราะตัวเองไม่มีเงินถ้าทำก็ต้องขอมิเตอร์ เสียดายเสียดายมาพูดถึงนมที่เป็นเครื่องดื่มดีกว่านะคะ นมที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยนะจากประสบการณ์ของโป๊ตเองตอนอยู่ที่ Thai เนี่ยนะก็จะมีนมหลากหลายมีทั้งนมสดนมจืดนมหวานนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนี่จะเป็นแบบน้ำผลไม้ผสมนมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าโบ๊ทเคยเล่าให้กับฝรั่งฟังเป็นเพื่อนเพื่อนฝรั่งเนิ่นนานมากแล้วอ่ะเขาก็ถามว่าตกลงมันเป็นนมหรือมันเป็นน้ำผลไม้กันแน่อยู่โบ๊ทตอบไม่ถูกเลยโบ๊ทบอกเออไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่ไอรู้เนี่ยเป็นนมนะแต่ว่าที่มันเป็นรสน้ำผลไม้อันนี้ไอก็ไม่รู้กระบวนการผลิตเป็นยังไงนะนี่พอมิสเตอร์ไปที่ Thai มิสเตอร์ก็บอกว่าเออไปมินิมาร์ทกันไอจะไปซื้อนมพอไปถึงมินิมาร์ทปรากฏว่ามีนมเปรี้ยวเพียบเลยอะแล้วก็มีนมที่เป็นนมนมขาวนะมีหลายหลากยี่ห้อมากแล้วมันก็จะเป็นแบบขวดหลากหลายขนาดอีกนะในมินิมาร์ทบ้านเราอะนะมิสเตอร์ก็ถามบอกว่าไอ้แต่ละอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไงเหรอ you โบ๊ทก็เออว่ะมันต่างกันยังไงวะ <laughs> ก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่าเออมันมันต่างกันที่รสชาตินะแต่ไอ้นมเปรี้ยวเนี่ยอธิบายไม่ถูกเลยนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่โบยังไม่ได้วีซ่ามาที่นี่นะปีเตอร์เขาไปหาโบที่เมืองไทยอะนะโบก็ถามเขาอ่ะแล้วอยู่อยู่จากจะดื่มนมแบบไหนเขาบอกอาจจะดื่มนมธรรมดาแหละโบก็เลยให้เขาซื้อนมธรรมดามันก็จะมีนมหนองโพนม ยู เอช ที นมโอ้โหหลากหลายมากเลยใช่ป่ะมีคำถามในหัวตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่รู้จักนมนมหลากหลายประเทศเขาไม่มีหรือไงนี่พอได้มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยประเทศเขาไม่มีนมเปรี้ยวนะ <laughs> แล้วก็ไม่มีนมแบบหลากหลายยี่ห้อเหมือนที่บ้านเราอ่ะมันจะมีนมเป็นแกลลอนใหญ่ๆแล้วก็จะมีเป็นแบบนมนมสดทั้งนมปดไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาเรียก whole milk ก็คือไม่มีการการพร่องมันเนยโดยที่ปดก็ไม่รู้ว่ากระบวนการพร่องมันเนยมันทำยังไงอะนะรู้แต่ว่าเวลานมนมสด pasteurized เนี่ยมันจะมีกระบวนการในการทำความร้อนอะไรประมาณนี้เคยดูในทีวีมาเนิ่นนานแล้วล่ะของเขาก็จะมีแบบว่านม whole milk ที่เขาเรียกนะแล้วก็นม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยปดก็ถามมิเตอร์แล้วมันมันคือยังไงไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกมันมันคือแบบนมเอาไขมันออกแล้วรสมันก็ไม่เหมือนกันเขาว่างั้นว่าเออไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเขาเขาของมิเตอร์เขาจะกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นแกลลอนใหญ่ๆเหมือนกันหรือไม่ก็เป็นแกลลอนลิตรสองลิตรหรือห้าลิตรอย่างนี้นะจริงๆปดไม่รู้หรอกว่านั้นหนึ่งแกลลอนนะมันกี่ลิตรกันแน่นะปดเดาเอามันเป็นห้าลิตรนะเฮ้ยซื้อบ่อยๆแต่ไม่เคย <laughs> ไม่เคยดูว่าปริมาตรเท่าไหร่อ่ะเออนมที่โบ๊ทเห็นมีขายอีกเนี่ยก็เป็นนมอัลมอนด์นมอัลมอนด์เนี่ยตอนอยู่ Thai โบ๊ทไม่ไม่รู้หรอกนะว่ามีหรือเปล่าอ่ะก็มาเจอที่นี่แล้วก็ลองชิมดูคือรู้แหละว่านมอัลมอนด์เนี่ยมีคุณค่าทางสารอาหารเยอะแต่ว่ากินแล้วไม่ชอบอ่ะนมเม็ดมะม่วงเว้ยก็มีแล้วก็นมผสมมัดมะทะเอ้ยเขาเรียกอะไรผสมกะทิเออนมโคโคนัทอ่ะก็เคยซื้อมากินไว้ขวดมันสวยดีตอนซื้อซื้อมาเพราะขวดชอบขวดโอ้ยรสชาติมันแปลกๆอ่ะมันมันนมที่ว่าชอบก็คือนมถั่วเหลืองซึ่งนมถั่วเหลืองเนี่ยมีของฝรั่งฝรั่งจะมียี่ห้อซิลค์นะคะเป็นนมถั่วเหลืองเขาเขียนว่า soy milk มันก็คือถั่วเหลืองสำหรับป้าโอ๊ตแล้วอ่ะแต่รสมันไม่เหมือนนมถั่วเหลืองเลยแล้วก็จะมีเป็นลักษณะที่ทำเป็นแบบ soy milk ช็อกโกแลตโอ๊ตขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะ soy milk ช็อกโกแลตทีนี้โอ๊ตก็ซื้อมาลองกินทั้งสองอย่างก็ไม่เหมือนนมถั่วเหลืองที่เป็นถั่วเหลืองจริงๆคือนมถั่วเหลืองที่ร้านร้านเอเชียหรือร้านเม็กซิกันคือ Farmer Market เพราะว่า Farmer Market เนี่ยเขาจะเป็นตลาดที่มีสินค้าทางเอเชียขายเยอะนะเออนั่นแหละคือนมถั่วเหลืองที่โบ๊ทได้ซื้อเอามาดื่ม ทีนี้เมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ยโป๊ก็ไปเจอนมถั่วเหลืองเนี่ยนะนมถั่วเหลืองไม่ใช่ถั่วนมถั่วเหลืองนะคะที่ ร้าน Farmer Market เนี่ยเขามีเป็นแบบนมผสมชาเขียวถั่วเหลืองผสมชาเขียวแล้วก็มีถั่วเหลืองอะไรนะไทชิ แล้วก็มี อ่าโป๊ดลืมชื่อทั้งนั้นนะเดี๋ยวโป๊ดหาภาพให้ดูแล้วกันนะเอออะไรสักอย่างนึงเนี่ยโป๊ดก็ซื้อมาลองดื่มดูแล้วไม่ชอบว่ะแต่ว่าโป๊ดเห็นใน รีวิวของคนไทยที่เขาที่เขาไปเที่ยวกันแล้วเขาก็สั่งมาดื่มมีชาดื่มอะไรโป๊ดก็เลยอ๋อ อ๋อมันมีความนิยมอยู่นะนะเราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้อยู่ Thai เราเราก็คิดว่าเอ๊ะที่ Thai ไม่มีจริงๆแล้วอะที่ Thai ก็มีนะแต่ที่ Thai เขาจะเป็นลักษณะ เครื่องดื่มร้อนนะคะแต่ที่นี่มันเป็นมันเป็นอยู่ในอยู่ในไอ้กระป๋องเลยแหละอยู่ในไอ้เขาเรียกกล่องใช่ไหมภาษา Thai เขาเรียกกล่องไหมกล่องสูงๆอ่ะ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก carton นะคะ carton อ่ะทีนี้ก็ โอเคไม่ชอบก็เลยซื้อนมถั่วเหลืองแบบปกติปกติซื้อแบบที่มันมีรสหวานเคยซื้อแบบไม่หวานมาเหมือนกินเต้าหู้เต้าหู้น้ำเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไหว <laughs> ก็เลยซื้อแบบว่า มีรสหวานเล็กน้อยนะคะแล้วก็มันจะมีแบบ นม ของเกาหลีก็ไม่ไม่เคยลองซื้อมามานะไม่กล้าลองอ่ะเออแล้วก็จะมีเป็น นม เหมือนยาคูอ่ะเพราะเคยลองซื้อมานะแต่ว่ารสไม่อร่อยเหมือนยาคูที่บ้านนะนะที่นี่มันเป็นขวดเหมือนยาคูเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ของ Thai อ่ะมันเป็น นมของเกาหลีอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ นึกถึงนมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรเลยที่เป็นนมหนองโพใส่ถุงๆมาเอออันนั้นอร่อยนะแต่ที่นี่ไม่มีนะ ที่นี่ไม่มี <laughs> เออแล้วก็ นมข้นหวานนมข้นหวานตอนแรกบนนึกว่ามันจะไม่มีขายที่นี่ซะอีกเฮ้ยปรากฏว่ามันมีมันมีเยอะเหมือนกันนะแล้วก็นมสดกระป๋องอันนี้ก็มีนะแล้วก็ นมเม็ดนมเม็ดเนี่ยนะ มีขายมีขายนานๆจะเจอสักทีตามร้านที่เขาขายของ เอเชียหรือเป็นของ ขนมขบเคี้ยวของต่างชาติแต่ว่าถ้าในร้านของฝรั่งอ่ะไม่มีนะ เออนี่แหละก็ว่ากันด้วยเรื่องนมนะทีนี้ นึกถึงพวกนมแพะนมแพะร้อนๆที่นี่ไม่มีนะโบราจำได้โบราชอบกินมากเลยอ่ะนมแพะชอบ เพราะว่าเวลาร้อนๆแล้วมันก็จะมีฟองนมอยู่ข้างบนแก้วนะโอ้ยอร่อยอ่ะอร่อยที่นี่ไม่มีนะคะ แล้ว มีนมอะไรอีกเคยเคยเห็นในทีวีที่ไหนวะแต่ที่นี่ไม่มีนะยังไม่เห็นนะนมควายนมควายเออนมควายใครเคยดื่มมั่งอะนมควายรสชาติเป็นยังไงอะ เพราะยังไม่เคยนะยังไม่เคยแต่ว่าดูในทีวีอ่ะคนที่เขาดื่มคน Thai นะเขาก็บอกว่าเอ้ย มันก็อร่อยมันๆดีเหมือนกันนะแต่โบยังไม่เคยดื่มนะ เออส่วนใหญ่นมที่เราดื่มกันก็จะเป็นนมวัวใช่ไหมที่เขามีมีขายเนี่ยแหละแล้วก็ นมแพะนมแพะก็ เคยดื่มที่ Thai แต่ว่าที่นี่ก็ยังไม่มีนะ เท่านี้ที่รู้มานะหลากหลายแต่ว่านมเปรี้ยวเนี่ย หาไม่เห็นเลยนะที่เนี่ยที่เนี่ยที่มีก็จะมีเป็นลักษณะ เหมือนโยเกิร์ตแล้วก็มันเป็นเหลวๆโป๊ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตกลงมันเป็นนมหรือโยเกิร์ตกันแน่เวลามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็เกิดอาการสับสนเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะภาษาอย่างเดียวนะเรื่องข้าวของสิ่งของต่างๆเหมือนกันเพราะว่าชื่อเรียกเขาเรียกไม่เหมือนที่เราเรียกไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงมันจะเป็นนมเปรี้ยวหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นโยเกิร์ตแต่ว่ามันเป็นแบบโยเกิร์ตกึ่งกึ่งน้ำกึ่งข้นนะเออนั่นแหละ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับใครๆที่มีประสบการณ์เรื่องการดื่มนมที่มีอะไร ที่ไม่เคยเห็นคุ้นเคยอะนะ เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะตอนนี้นะคะโป๊เริ่มขาเย็นๆและ ก็อยู่ข้างนอกพอสมควรนะคะตอนโป๊ก็จะจามไม่เลิกสักทีเพราะว่าเป็นภูมิแพ้หนักมากขึ้นเวลามาอยู่ข้างนอกบ้านนะคะแต่ว่าก็อยากจะออกมาสูดอากาศบ้างเพราะอยู่ข้างในมากๆแล้วมันอุดอู้แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยหนาวกว่านี้แล้วจะออกมาข้างนอกไม่ได้นะคะออกมาได้แป๊บๆคือมันจะอยู่นานๆไม่ได้นะเอาละค่ะวันนี้ก็มาคุยกันเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาฟังแล้วอย่าลืมนะถ้าคุณมีประสบการณ์เรื่องการดื่มนมอะไรที่ แปลกๆคือถ้าคุณคิดว่ามันมันเป็นนมที่แปลกๆสำหรับคนอื่นน่ะ แต่อาจจะมีหลายๆคนเขาเคยก็ไม่เป็นไรนะป้าโอ๊ตรอฟังนะคะรอฟังหรือคุณจะคอมเมนต์เอาไว้ให้ป้าโอ๊ตอ่านก็ได้ถ้าคุณทำวิดีโอขึ้นมานะคะแล้วคุณเล่าคุณก็เอาลิงก์มาฝากโอ๊ตไว้โอ๊ตจะไปดูนะคะไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย